สวัสดีครับเพื่อนๆครับนี่คือเหรียญ5บาทครุฑนะครับมีทั้งเหรียญแท้และไม่แท้นะครับผมจะให้เพื่อนๆสังเกตเหรียญไม่แท้ก่อนนะครับนี่นะครับเหรียญไม่แท้นะครับตามหลักที่เขาเล่นหากันสากลเลยนะครับคือปลายหางเนี่ยคือหางของครุฑเนี่ยถ้างอโค้งแบบนี้นะครับเขาจะตีเป็นเหรียญเก๊ทันทีนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นเหรียญแท้นะครับจะต้องนี่ครับเห็นไหมครับ หางจะตรงนะครับหางจะตรงแบบนี้นะครับแล้วตรงคอครุฑนี่จะเต็มนะครับมีลายกระหนกข้างซ้ายขวานะครับนี่อีกเหรียญหนึ่งที่เป็นเหรียญไม่แท้นะครับหรือเหรียญเก๊นะครับเห็นไหมครับครุฑคอลอยนะครับครุฑคอลอยรายละเอียดต่างๆไม่คมชัดนะครับเห็นไหม รายละเอียดต่างๆไม่คมชัดแล้วตรงหางครุฑเนี่ยจะมีเหมือนแบบหายไปนะครับนี่ปั๊มไม่ติดไม่เต็มแล้วก็ ธรรมชาติบล็อกไม่สวยนะครับนี่ด้านหน้าของรัชกาลที่9ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเห็นไหมจะไม่เต็มจะไม่มีมิตินะครับ เห็นไหมครับ นี่จะไม่เต็มจะไม่เป็นมิติแล้วก็อีกหลายๆลักษณะการแยกนะครับอย่างเหรียญนี้แท้แต่ว่าเป็นเหรียญแท้ที่อยู่ ในการเช่าหาที่อยู่ในหลักสิบเท่านั้นเพราะว่าเป็นเหรียญที่สภาพผ่านใช้นะครับนี่เหรียญสภาพผ่านใช้นะเพื่อนๆพอผ่านใช้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแบบว่าการเช่าหานั้นจะไม่ค่อยนิยมนะครับ แล้วก็ความคมชัดไม่ได้เนี่ยการเช่าหามันก็จะน้อยลงนะครับอย่างเหรียญนี้นะครับอันนี้คือไม่แท้แน่นอน2เหรียญนี้นะครับสังเกตนะเพื่อนๆเหรียญเนี่ยจะมีรอย เห็นไหม รอยที่เขากดทับเหมือนหนีบไว้อะเหมือนหนีบเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า สองเหรียญนี้ ไม่ผ่านนะครับเหมือนแบบเหรียญรุ่นนี้เข้าไปอยู่ในแบบเขาเรียกว่าอะไร กลับเข้าไป ในการรับแรกแล้วเข้าไปในเขาหมายถึงกองกระสาบแล้วทีนี้เขามีการคัดแยกในช่วงที่ว่ามีการบอกว่า มีการแบบทำเลียนแบบขึ้นมานะครับในยุคนั้นนะครับเขาเลยมีการเรียกเก็บคืนทีนี้ก็จะมีการคัด ปุ๊บเขาก็จะแยกออกแยกพิมพ์แยกอะไรออกมานี่เห็นไหมมันจะมีรอยที่เขาทำไว้อยู่แล้วนี่ บางอันก็จะตีแบบตรงเหรียญตรงกลางเลยก็มีนะครับเพื่อนๆมันเป็นการคัดแยกของเขานะตามที่ผมสันนิษฐานนะเพราะว่าผมเห็นมีหลายๆเหรียญที่เป็นลักษณะแบบเดียวกันนะครับ แล้วก็การทำลักษณะเนี่ย คือมันเป็นเหตุผลอื่นไม่ได้นอกจากการคัดแยกนะครับผมนี่ผมก็มาให้ชมเห็นไหมครุฑจะไม่สวย อันนี้ครุฑจะทำมาดีนะแต่ว่าก็ยังคอยังลอยเห็นไหม คอลอยอยู่นะครับนี่ครุฑแท้นี่เขาจะเต็ม เห็นไหมครุฑลาย ต่างๆเครื่องราชต่างๆจะเต็มแล้วตัวลายกระหนกซ้ายขวานี่เขาจะชัดเห็นไหมครับ เขาจะชัดแต่ว่าต้องยอมรับนะว่าทำได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมถ้าเป็นยุคสมัยก่อนเนี่ยผมว่าไม่ค่อยมีใครมานั่งส่องหรอกว่าเป็นเหรียญแท้เหรียญปลอมในการใช้จ่ายหมุนเวียนใช่ไหมก็จะใช้กันไปต่อมือกันไป สุดท้ายนะครับ นี่เห็นไหม รอยประกบต่างๆของเหรียญน่ะมันไม่เท่านะครับ ขอบข้างเนี่ยลองเอามาตั้งดูดีๆนะผมวัดดูดีๆเพื่อนๆเห็นไหม นี่ประกบในมุมที่เสมอกันเลยนะ เนี่ยประกบในมุมที่เสมอกันเลยเพื่อนๆเห็นไหมสังเกตไหม นี่ นะครับ เหรียญเนี่ยมันจะเป็นลักษณะ เหรียญแบบ ตัดฉีกนะ เหรียญเก๊นี่มันจะมีลักษณะตัดฉีกนะเพื่อนพอส่องดูดีๆแล้วมันใช่เลยนะ เนี่ยลายเขาจะเป็นแบบนี้เห็นไหม เนี่ยลายเขาจะเป็นแบบนี้สองเหรียญนี้นะเห็นไหมลายเดียวกันตัวตัดเดียวกันแต่ถ้าเป็นเหรียญแท้เพื่อนๆให้สังเกต นี่ผมจะวางในลายเดียวกันเลยนะ วางในลายเดียวกันเลย ให้สังเกต เห็นไหม เนี่ย ลักษณะขอบก็ไม่เหมือน เนี่ยเวลาวางประกบปุ๊บเห็นไหมเหรียญมันบวมด้วยความที่มันบวมมันจะมีช่องว่างอย่างที่ผมบอกทุกรุ่นเลยเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ